สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้คุณน้องชมแปล channel กับผมเป็นคน channel นะครับวันนี้เราก็จะมา cast เกม GHOSTRECON เอ้ย มันเฮลมีเดี๋ยวเราก็จะไปดูการตอนเล่นเกมเลยนะครับ มาดูส่วนของตัวละครกันก่อนเลยครับวันนี้ คลิปนี้จำกัดเวลานะครับเพราะไม่มีเวลาเล่นครับ จำกัดเวลาแค่10 นาทีนะครับ จะจบตอนไหนถ้าพลาดบอก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ส่วนของ Recon Support Assault จะมาลองเล่นกันครับ ทดลองครับ โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ แบบปืนดีดมากครับจังหวะนี้ครับ เฮ้ย spacebar เพื่อปีน เฮ้ย spacebar เพื่อ cover E เพื่อปีนนะครับ control หมอบ C คือนั่งครับ สำหรับปืนนี้ก็ถือว่าแรงครับ มันอัปเกรดได้ครับกดอัปเกรด อันนี้ครับผมไม่มีเงินเงิน ไปซื้อของหมดแล้วนะครับ เราก็จะไปเล่นแขก เราก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะครับคุณเนตครับทักทายหน่อยครับ
อ้าวโอเค
โอเคครับเราก็จะไปดูเลยครับใครจะเริ่มแล้วครับ จังหวะนี้นะครับเราก็เลือกด่านเป็นด่านที่2ครับ สายแล้วครับแป๊บหนึ่งนะครับสายผมจะเอาเป็นสายอะไรดี ครับขอเป็นเซานะครับ Recon ยังไม่เล่นครับ โอเค
ข้าเป็นตัว
ไปดูกัน ตอนเล่นกันเลยครับ
ข้าไม่
ครับนะครับจังหวะนี้เราก็จำลองครับ คือให้ลองเล่นแบบจำลองนะครับ คุณเน็ตอยู่ไหม
จำลองความเป็นจริงแล้ว go go let go let go เอาสิอีหน่อยอ้ว มาตายโอ้ไม่ดีนะที่ไม่ยังไม่ตายตอนยิงอ่ะ
อยากไปตรงไหน
ยิงดิอื้อ ยิงนัดเดียวนี่โห เริ่มเกมเลยโคตรโหด
ไปครับ จังหวะนี้ครับเลือด ไหนคุณเน็ตคุณเน็ตอยู่ไหน
อะไร
มาก็เดี๋ยวตายแล้วเปลี่ยนสายด้วยนะ กด F เพื่อเป็น โอ้ยโดนสแกนตัวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยึดไม่ได้นี่หว่าถอยก่อนถอยก่อนยึดไม่ได้ เอ้ยยึดได้เมื่อไหร่วะ
เอาละ
โอเคยึดได้แล้วเว้ย
ลงไปครับ ไปแบบรอๆแล้วยิงแบบรอๆครับ นี่ครับเก็บ2ครับ โอเคครับเลย
เอาครับรีบมาหาผมเร็ว
นี่ครับ
ระวังยึด
โอ้ยผมอยู่ข้างล่างคุณเนี่ย
ไอหายเอานู่น20 แต้ม
ผมคือ
โอ้บุกแล้วครับมันบุกแล้ว เรื่องอะไรมันบุกแล้ว
ก็ครับจังหวะนี้โดนยิงไปครับ
เออ
ทำไมแล้วครับ
ปุ๊บปุ๊บตายปั๊บเลยนะ
เดี๋ยวเสียเวลาไปอย่างเดียวครับเป้าหมายมีไว้เพื่อเชิญครับ
ที่สุดท้าย โอเค
โอเคย้ายมายัง
มาใกล้ๆหน่อยสิครับ
โอเคนาย
คุณไอ
โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับไปเร็ว ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะครับ เป้าหมาย โอเคยิงไปหนึ่งแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อไม่เสียเวลาครับ ดูตอนเกิดใหม่เกิดใหม่แล้วครับ
เอ้ย ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหล what's up guy เราใครมาแอบตรงนี้ละกายเกิดมาถูกยิงหัวนะกายโอ้
โอเคเดี๋ยวผมขยับไมค์ก่อนโอเค
โห ยิงกันไม่โบกเลยนะ ยิงกันไม่โบกนะ
โอ้ยโดนแล้วครับหนึ่งดอกครับ
เต็มหัวกระบาล
คุณเน็ตลงไปกันลง
โอเค
โอเคไปผมลงไปแล้ว เฮ้ยเลือด
ตกไปแล้ว
ค่อยๆไป
ค่อยไปอ่ะ ไป ไม่มีใครหรอก
โอ้โดนยิง
วิ่งแล้ว
โอ้ยน้อยหน้าหนีแล้ว โอ้ยข้ามเลยฮะ
หนีก่อน
โอเคเกิดแล้วโอเคไปไปไป คุณเน็ตรอแป๊บนึง
รออยู่เนี่ย กำลังตุ๋ยเพื่อนรออยู่ อุ้ย ตุ๋ยตุ๋ย
ตายยังตายยัง
ตายอ่ะตุ๋ย
ตายทำไมวะ ขอเอาไปที่มีเสียงรบกวนนะ เดี๋ยวผมจะพูดเยอะๆเลยฮะโอ้โหไปแล้วจังหวะนี้ ไม่อยาก
ตรงนี้นะฮะยิงกันอย่างเมามันผมก็รอเกิดนะฮะ
โดนยิง
เกิดเรียบร้อย สุดท้ายเลวี่คืออะไรวะ สุดท้ายของเฟอร์บี้เหรอ
ไม่ได้ฮะ
เลือดของแกเหลือ38ใช่ไหม
แตก
39แล้วใช่ไหม40แล้วใช่ไหม
ครับโอ้ย รีโหลดกระสุนไปไปไปเน็ตข้าง เฮ้ยโดนข้างนะครับ
ตาย
โอ้ยมีคนพูดมาแล้วครับฐานเราครับ คุณเน็ตเกิดยังเราจะไปกันเป็นทีมนะครับ
กำลังเกิด
ถ้าจะไปก็จะไปกัน
แล้ว
รอผมก่อนโอเคไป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 
วิ่ง เอาจะเกิดตรงนี้เลยวะ
โอเคคุณเน็ตไป แล้วบุก พวกเดียวเราจะไปยึด B นะครับ
ยึดบีแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยใช่เลย
B B B ต้องไปยึด B B ยังไม่ได้ยึด
ไอ้ ห้างกับ
เฮ้ยฝั่งนี้ต้องเข้าแน่เลย
ทางนี้
ไปเร็วตามผมมา
ไม่ตาม
นั่นไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีอย่าเพิ่งไปคุณเน็ต
เข้ามาแล้ว อันติ คน ตายใช่ไหม
มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย โอ้ โห มันอัปเดตใหม่ด้วยนะเวลาถูกยิงมันจะเล็งเป้าเวลายิงจะ
มาแล้วครับ โอเคไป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  go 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 กด ultimate เพื่อพูด
ระวัง
ผมระวังอยู่แล้ว
Ultimate F4 เพื่ออาการหลุดออกนอกจอเลย อย่ากด Ultimate F4 คำเตือน กด Ultimate F4 นี่หน้าจอดับเลย
เพราะฉะนั้นเกมคุณจะหลุด
แค่กด
คุณเน็ตมาเร็วๆ
Ultimate เพื่อพูดฮัลโหลกาย
ฮัลโหลกาย โอ้ยโดนยิงโดนดับแล้วครับจังหวะนี้ครับ ถ้าจะนานฮะโอเคโอเค ตั้งหลักใหม่ครับ
กำลังเกิด
ต้องไปโอ้ยยา
ไม่รอแล้ว อุ้ย
ต้องยึดบีให้ได้อะคุณเน็ตต้องยึดบีต้องยึดบีให้ได้
รู้อนาคต
มันเข้าใช่ไหม
รู้อนาคตเลย
หมดสิ้นเลยเหรอ
รู้อนาคตวิ่งไปเห็นตัวละครใครไม่รู้ทะลุออกมารู้อนาคตเลย เดสมอลเล่เลย คิดว่าเทคโนโลยีมากเลย ถ้าที่บ้านเราเป็นเนี่ยแม่งโคตรดีอ่ะจริงไหม
เอานะครับโอ้ย เสียวละ
โคตรดีอ่ะ เปิดโลกอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เปิดโลกลุยอ่ะ ถ้าคุณ
ไม่ไหวฮะโอ้ยโอเคดับแล้วเป็นหนึ่ง
คิดว่าไปโรงเรียนสายเปิ
ยัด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 โอเคครับ
ดโลลุยด้วย
ยัดเป็นหนึ่งครับจังหวะนี้ฮะ
โรงเรียนภายใน 10 นาที
ขอเก็บกระสุนก่อนครับ โอเค thank you เจอกระสุน
รู้แล้ว ฮัลโหลไฮ
โอเคคุณเน็ตไปเรื่อยๆยาวๆฮะ บุกเรื่อยๆบุกเรื่อยๆระวังระวัง
เจอใครว่า เจอซองเปล่า
โอ้ย my god โอ้โห เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนปืนดูมั่งแล้วฮะ ลองดูฮะ เฮ้ยปืน
เลยนะเอา จะเปลี่ยนเป็นเงินเกียร์
โอ้ย ลองลูกซองก็ได้
อุ้ยเครียด
เฮ้ยเห็นเขาเล่นลูกซองกันเราก็อยากเล่นเนาะโอ้โหระยะประชิดดีมากเลยครับโอ้โหปืนกลนี้มันดี
โอ้ยตุ่มเมาส์กลางมันทุบว่ะเฮ้ยตุ่มเมาส์กลางมันทุบ
ก็ใช่ไงฮะ
คุณใช้ปืนอะไรอ่ะ
ลูกซองเลยฮะลูกซองนะเรียงผมลูกซอง
ก็ทำมันยากันนะ
ไปแต่งมาดิ
มันส่งมาใคร
โอ้โห เท่านี้เราต้องไปแต่งดิ แต่งนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะเฮ้ยหมื่นนะเฮ้ย ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงประมาณพันกว่า
มือนึงเหรอ พันกว่าบาทแต่ฉันเห็น100 กว่าบาทเอง
ก็แต่งทุกอย่างอะ
นี่เหรอ
ใส่เลเซอร์อะ
อ้าวนี่ศพฉันตายจะพูดกลับไปสตูมันตายใช่ไหม
ไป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 
เดิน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 โอ้ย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  อืม
โอ้โหมันเล่นลุมเว้ย
เปลี่ยนปืนกลก่อนไหมเปลี่ยนปืนกลก่อน
ขอเป็นกลเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาครับ เฮด โอเคครับผมก็มาแล้วครับ
อย่าเพิ่งไปไหน
อยู่น้ำมาครับ อยู่น้ำมาครับ ขอแห้งครับพูดไปเรื่อยๆก็ขอแห้ง